ค้นบ้านหรูเครือข่ายมาเก๊า 888 จับคนดูแลการเงินหลังดิวอริสราแฉ ตำรวจไซเบอร์นำกำลังบุกค้นบ้านหรูย่านปากเกร็ดเครือข่ายมาเก๊า 888 หลังดิวอริสราโพสต์แฉเพียบลุยทลายเครือข่ายนะครับเว็บพนันออนไลน์เมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.พร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.และพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผบช.สอท.สั่งการให้พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผบช.สอท.และพลตำรวจตรีชัดปันธการนะครับคล้ายคลึงผบก.สอท.1 สนธิกำลังบก.สอท.1 และชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดเปิดยุทธการมาเก๊า 888 นำหมายค้นนะครับปิดล้อมตรวจค้น 8 จุดทั่วกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับเว็บพนันออนไลน์ โดยจุดที่น่าสนใจคือเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในภายในนะครับหมู่บ้านหรูย่านถนนเลียบคลองประปาถนน เลียบคลองประปาปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นบ้านของนายณัฐพงศ์หรือซิโก้อายุ 28 ปีชาวจังหวัดอุดรผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาเลขที่ 325/2566 ลงวันที่ 31 มกราคม 256 ในฐานความผิดร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นหรือทำ อุบายล่อช่วยประกาศการโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานร่วมกันฟอกเงิน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่พบตัวของนายซิโก้ซึ่งได้ทำการตรวจยึดพยานหลักฐานที่สำคัญทางคดีอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นจุดที่เว็บพนันออนไลน์มาเก๊า 888 ใช้รวบรวมโพยพนันบอลและหวยตลอดจนข้อมูลของลูกค้าโดยตัวของนายซิโก้ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินของเครือข่ายดังกล่าวนะครับทั้งนี้รายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายณัฐพลขณะหลบหนีการจับกุมไปกบดานที่ห้องพักส่วนตัวที่คอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีโดยปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์จากเบาะแสที่ดิวอริสราทองบริสุทธิ์นักแสดงสาวโพสต์เฟซบุ๊กส่วนหนึ่งถึงเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาก่อนจะเดินทางไปไต้หวันกับครอบครัวพร้อมกับสามีว่าเว็บนี้เป็นของ4พี่น้องตัวย่อว่าบอใบไม้เพื่อชี้เป้าให้ตำรวจขยายผลโดยหนึ่งในนั้นคือแฟนเก่าของดิวเองซึ่งภายหลังที่นักแสดงสาวได้แจ้งเบาะแสทางพลตำรวจโทวรวัฒน์วัดนครบัญชา ผบชสอทพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผบชสอทได้ทำการนะครับขอข้อมูลกับทางนักแสดงสาวก่อนที่นำเรียนทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เพื่อนำไปสู่ปฏิบัติการดังกล่าว ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานแบบทางลับนะครับจนได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ได้การออกหมายจับแน่นอนครับพวกเว็บพนันหรือว่าอะไรที่คนมีเงินมีอำนาจเนี่ยแน่นอนต้องมีคนหนุนหลังเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ทำไม่รอบคอบและไม่ตรงไปตรงมาหรือเจ้าหน้าที่นะครับไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนก็อาจจะโดนย้อนสอนได้มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ